ชาเขียวใส่นะคะ ใส่ชาสองช้อนครึ่งค่ะ เติมน้ำร้อนเข้าไปค่ะ กดกระตุ้นใบชานะคะ วนกลับมาแช่ ชาเขียวใสจะมีน้ำเป็นสีทองนะคะ น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้นะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เลย แล้วก็น้ำชาเขียวค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันค่ะ เทใส่แก้วได้เลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเข้าไปนิดนึงค่ะ เทคนิคการเติมน้ำแข็งนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนคิวให้เย็นหน่อย เพื่อให้ชาได้รสชาติที่ดีค่ะ แล้วก็เติมให้เต็มเลยนะคะ